ถึงท่าเรือน้ำตกถ้ำพระแล้วครับผม อยู่ที่ท่าเรือสองนะครับ นี่ ตูดชากันเลยทีเดียว น้องปูน นั่งรถยนต์เหนื่อยไหมครับ
ไม่ค่อยเหนื่อย
ไม่ค่อยเหนื่อยนะ กินข้าวก่อนไหมพี่
ข่าวมาค่อยกินอยู่หิวแล้วบอก
ข้าวโอเค ยัง
อันนี้น้ำนี่
ท่อฉีกไปแล้วหนึ่งครับ
มันฉีกแต่ตำกัน
ตำกันโอ้ อ้วนเดี๋ยวมาตำไทยนะฉีกด้วยทอ
ว่าแต่เดี๋ยวบอกว่าหอใจอยู่ตามไทยกันเลยดิ มาครับนั่งเรือเข้าไปน้ำตกถ้ำพระครับ ครับผม ครับ
ไม่แล้วฝ่าตัดเขามาโหดเห็นอยู่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนละห้าสิบบาท
มันโล่งทางโค้งจังตัดเขา
เด็ก เด็กนี่แค่ไหนพี่
เด็กประถมครับ
ประถมหมอถ้าเด็กประถมนะครับ คนละสามสิบบาท โอ้โห
ทั้งหนาไทย
ครับผม ตัวได้
เดี๋ยวน้อยพี่
อืม ไปไปเข้าไปเข้าไป
อย่าสโลว์โมชั่น
เราอยู่ที่ท่าเรือสองนะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวมึงจะโยกนะ
นั่งเรือเข้าไปอีก กี่นาทีพี่
ประมาณสิบนาที
สิบนาทีครับ พี่ตั้มยิ้มหน่อยพี่
เฮ้ยเจ้าอย่าไปเล่นนะ โอ้
ยิ้มแน่ เฮ้ย
ข้างหลังครับยิ้มหน่อยครับ เดี๋ยว ไปแล้วครับเรือซิ่งครับ โอ้โหโอ้โห อ๋อถึงแล้ว
ไปเข้าไปไป ฮะ ไปเขา
ถึงแล้วครับ
ไปเข้าไป
โอ้ก็ไม่ไกลนะครับ
เห็นบันไดในกำเงยหาแล้ว โดนในไทยดีด้วย
ถึงแล้วครับถึงแล้วไม่นานนะครับนั่งเรือเข้ามาแป๊บเดียว แต่ต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นไป นี่นะครับ อืม
อีปูเนี่ยเพิ่งอีปูเนี่ยเพิ่งลงนะ
นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน โอ้แต่
น้องถือไปนี่นะ
กระโดดข้ามไว้
<laughs>
นี่กระโดดไปห้อนคุณ
มือออกเด้อมือเด้อระวังมือเด้อ
มีสัญญาณไหมพี่
ขึ้นตัวเฮด
<laughs>
โอ้ไปเลย
โอ้ต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับ ไปลุย
มันเริ่มเป็นวินหักแตกหักแตก
ระวังเลือดลง นี่นั่นไงผู้ตรวจการ
<laughs>
หอนเลยเด้อ
ท่านในหอไซเมียเศร้าหามหามแล้ว อ่า นี่ครับ ทะลุออกมาแล้ว
หมาสั่งหมารอนะ
<laughs>
รอนะหมาสั่งหมา
ระวังลื่นเด้อ
โอ้ยใครเขาจะเอาเอาพัดลมมาเนาะ
นี่ โอ้ยังไม่ถึง ทะลุออกมาแต่ยังไม่ถึง
ค่อยมีกำลังใจหน่อยนะ
<laughs> เดินต่อครับ
ดูวิวบรรยากาศรอบข้างนะครับ ฟ้าฝนเป็นใจแต่ร้อนชิบหายเลยครับพี่น้อง
พี่ดม พี่โอ๊ต
โอ้ พี่เห็นที่ใส่บิกินี่แล้วเว้ย
<laughs> ดูข้างหลังครับ นี่ ยังไหวยังไหว อืม
เราก็จะมาถึงลานเล่นน้ำตกกันแล้วนะครับ น้ำตกถ้ำพระ นะครับผม สงบสงเงียมเจียมจัว ดีฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนตกนี่โอ้โหงานเข้าเลย
ว้าว ถึงแล้ว นี่ครับ แดดไม่จัด เพราะว่ามัน มืดฝนนิดนึง แต่ไม่ตกนะครับ ว้าวว้าว ไปชมกัน โอ้โห ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมมาที่นี่นะครับ ยังไม่เคยมาเลยนะครับ ว้าว ก็เดินก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ มีสะพานเล็กด้วย ไป โอ้ ตรงนู้นจะมีพระด้วยนะครับ
ไปปั๊บขาตรงแล้วเนาะ หอบแล้ว หอบขึ้นแล้ว
โอ้ ตรงนี้ต้องเดินระวังนะครับ พี่โอ๊ต ระวังรอลื่นพี่ เฮ้ย ยังพักมองนี้บ่
อ๋อเขาพากันย่างไป
พักก่อน สวยงามครับ สวยงามครับ นี่นะครับ น้ำตกถ้ำพระ จังหวัดบึงกาฬครับ แชะ เมื่อยแล้ว
เนี่ยเนาะเขาก็จะสไลด์ลงมาเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ย เชื่อลูกเจ้า
อ๋อจะเล่นแล้วเหรอ จะไปเล่นบึงเหรอ
ไป ลุยลุยลุย
อ้าว
โอ้จริงบ่นั่น โอ้แท้บ่ ลองมึงกันนะ ไป เอา ไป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 
พอพอแล้วฟ้าพอ ฟ้าพอ
โอ้ โห โอ้ เบรกไม่อยู่แล้ว
ขึ้นมาเร็วๆพอแล้วมันไปไม่ได้
เออสนุกสนุก
เอาแล้วพอ
นี่ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้
เย็บดัก
นี่
เย็บด่างอ่ะเนาะ
แม่นลูกคือพ่ออยากเล่นนะนะ
พออยากเล่น
พ่ออยากเล่น
ก็หาเบิ่มเบิ่มเลย แล้วก็ใช้ระบบ
ว้ายถ่ายได้ได้
บิวบิวจับ บิวจับ
โอ้ย อ่ะนั่ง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  นั่งดีๆ เอาไม่นั่งเลย <laughs> กลัวแล้ว
แรงอยู่เลยนะ
บอกแล้วจะเชื่อมก่อนมาหาก่อนเป็นสลา ยิงนายคือยังมันขึ้นเลย เพื่อนเพื่อนสามหัว วิ่งพี่วิ่งบิวปวดพี่
โอ้ย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มก็ไอ้ต่ำไว้ด้วยมวยทะเลพุ่นน่ะ
ต้องตียากไปนักแล้ว
ไปไปเล่นที่บึงโขงหลงเหรอ
นั่นเรือเฮาอยู่บ่ล่ะ
สภาพ
ได้หมดเนี่ยเรือใครก็ขึ้นมาเลย
มันจะบวมอยู่ดิ
สภาพ
สภาพแต่ละคน จะช่วยแห้งมาบริซื้อนะ
คุณขึ้นมา
เรือเรือมันจะไปชิดตรงนั้น
มานี่ มาขึ้นมานี่
เรือมาแล้ว
กี้พี่กี้
เอออีกกี่นะไป
แล้วแล้วทำไมทำไมต้องถ่ายอ่ะ
อ่าไอ้หนุ่มคือรอเท้
เชื่ออยากได้
เต็มอัลบั้มแล้วครับผมก็ได้
โอ้เหนื่อยสุดๆ